จับผู้การชลบุรีพร้อมสมุน สิบ คน รีดทรัพย์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน เฮ้ย มองตามรูปการในคดีมีโอกาสพลิกลิ้น สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช หลังจากเมื่อวานนะฮะ สภ.คูคต มีการเข้าจับกลุ่มผู้บังคับการจังหวัดชลบุรีนะฮะ พร้อมลูกสมุนอีก สิบ คน เป็นตั้งแต่ระดับยศพันเอกไปจนถึงร้อยตำรวจเอก แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกสองคนซึ่งเป็นคนธรรมดา เป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์สปอส ภูธรจังหวัดชลบุรีนะฮะ ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ นะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติเกี่ยวกับการปราบปรามเว็บพนันออนไลน์นะฮะ โดยทางผู้ต้องผู้เสียหายโทษนะฮะ ผู้เสียหายมีการให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่สภ.คูคตว่า เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ มันเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก โดยเจ้าหน้าที่ของอ่าชุด ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษนี่แหละ ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนี่แหละ มีการเข้าไปตรวจค้น นำหมายจับของศาลนะฮะ เข้าไปทำการตรวจค้นบ้านผู้ต้องหา ทีนี้หลังจากชุดจับชุดนี้นะฮะ มีการเข้าจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาแล้วนะครับ มีการนำตัวไปนะฮะ ไปที่ภูธรจังหวัดชลบุรี ภูธรจังหวัดนี่คือเป็นกองบังคับการนะฮะ กองบังคับการหรือกองกำกับการนี่แหละ โดยที่เป็นที่อยู่ของผู้บังคับการชลบุรี พอไปถึงปั๊บนะฮะ ก็มีการนำตัวขึ้นไปพบผู้บังคับการจังหวัด ผู้บังคับการนี่เปรียบเสมือนผู้ว่าของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตจังหวัดนั้น ในเขตอำเภอเขาจะเรียกผู้กำกับ แต่ใหญ่กว่าผู้กำกับคือผู้บังคับการจังหวัด นะฮะ ทีนี้พอจับตัวได้ปั๊บเอาไปที่ภูธรจังหวัดเลย กองบังคับการภูธรจังหวัดนะฮะ เข้าไปพบผู้การนะฮะ โดยพลตำรวจตรีกำพล นะฮะ ในเขตของชลบุรีก็ไปพบตัวผู้การ มีการพูดคุยกัน นะครับ ผู้ต้องหาเขายืนยันว่าผู้การมีการพูดคุย ว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่ เป้เขียนมานะครับ ว่าครอบครัวของเป้เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ ผู้การมีการพูดคุย แต่ในจุดที่พูดคุยบอกเฮ้ยมันไม่ได้มีพูดเรื่องเคลียร์เรื่องอะไรเลยนะ นะฮะ ไม่ได้ไปพูดโดยตรงว่าเฮ้ยจะวิ่งเต้นไหมจะช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี แต่หลังจากที่นำลงจากห้องผู้การไปที่ห้องสอบสวน นะฮะเขาเรียกว่าห้องสอบปากคำพยาน ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่สองคนนะฮะ คือนายวีระและนายพิสิทธิ์เข้าไปด้วย นะฮะ ไปพูดคุยว่าจะเคลียร์ไหม นะครับ จะวิ่งเต้นเท่าไหร่ ผู้เสียหายเสนอ ยี่สิบ ล้าน แต่ตัวนายพิสิทธิ์เสนอไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ผู้เสียหายมีการต่อรองนะฮะ เหลือ หกสิบห้า ล้าน ในจุดที่คุยกันบอกเฮ้ยน่าคิดนะว่าผู้การอยู่ตรงนั้นไหม หรือให้แต่ นายพิสิทธิ์เนี่ยเข้าไปคุยเรื่องคุยเรื่องเคลียร์บอกเฮ้ยตำรวจไม่ได้อยู่เว้ยตีเนียนได้ไม่รู้เห็นเกี่ยวข้องนายพิสิทธิ์ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของชุด สปอสนะครับ ก็คือเขาไปสอบในนามส่วนตัวนะเขาไปพูดคุยกันเองบอกเฮ้ยตำรวจไม่รู้เรื่องผู้การไม่รู้เรื่อง นะฮะคุณไปคุยกันตอนไหนต้องดูว่าทางผู้เสียหายเขายืนยันไหมว่าผู้การยืนอยู่ตรงนั้น ได้ยินพูดคุยได้ยินเรื่องคงเรื่องเคลียร์อะไรกันเนี่ยต้องดูว่าเฮ้ยผู้การอยู่ไหมไม่งั้นตีเนียนออกได้เหมือนกัน นะครับแล้วมีตำรวจอยู่ด้วยไหมหรือคุยแค่สองคนตัวนายพิสิทธิ์หรืออ่าตัวนายวีระก็มีการเข้ามาพูดด้วยนะฮะตัวนายวีระบอกให้ มึงอยู่เฉยๆเนียนกริบนะฮะกูจะเคลียร์ให้เห็นไหมพี่จะเคลียร์ให้ แสดงว่าไม่ได้มีตำรวจอยู่ตรงนั้นผู้การไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ เอาล่ะไม่เป็นไร หลังจากนั้น ยี่สิบสามนาฬิกานะฮะมีการนำตัวผู้ต้องหาออกจาก ภูธรจังหวัด นำมานะฮะที่สภ.บางละมุงชลบุรีขึ้นไปชั้นสี่ นะฮะซึ่งเป็นที่ทำการของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับภูธรจังหวัดชลบุรีมีการขังนะฮะขังอยู่ที่สภ.บางละมุงนะครับแล้วตัวนายพิสิทธิ์กับนายวีระมีการบอกให้ผู้เสียหายติดต่อกับเพื่อนเพื่อนำเงินหกสิบห้าล้านมาส่ง นะครับ หลังจากนั้นยี่สิบสี่พฤษภาผู้เสียหายติดต่อยืมเงินจากเพื่อนได้มีการนำเงินไปวางสองจุด จุดแรกยี่สิบล้านใส่หลังฝากระโปรง รถเก๋งอัลติสนะครับไปจอดอยู่ที่ คูคตลำลูกกาปทุมธานี และก็อีกยี่สิบแปดล้านนะฮะไปวางไว้หลังวัด แสงแก้วโพธิญาณเชียงราย หลังจากมีการได้รับเงินแล้วนะครับก็มีการ ชุดจับมีการนำตัวของผู้ต้องหาเนี่ยฮะ ไปที่สภ.แสนสุขซึ่งเป็นท้องที่ผู้ขออนุมัติหมายจับ นะครับปรากฏว่าเมื่อไปถึง พลตำรวจตรีกำพลนะฮะรออยู่เลยผู้การรออยู่ที่สภ.แสนสุขแล้วก็สั่งการให้พันตำรวจเอกณรงค์ ควบคุมการประกันตัว นึกภาพออกไหมพอจับตัวได้ต้องนำส่งท้องที่ที่ขอหมายจับซึ่งเป็นจุดที่จะมีการดำเนินคดีนั่นคืออยู่ที่สภ.แสนสุข การอนุมัติ ประกันตัวนะฮะโดยปกติผู้กำกับเขาจะเซ็นอนุมัติให้ประกันตัวโดยร้อยเวรเจ้าของสำนวนนะฮะจะต้องทำสำนวนเสนอผู้กำกับแล้วผู้กำกับ ต้องอนุมัติในการให้ประกันหรือไม่ให้ประกัน แต่เคสนี้แปลกผู้การไปรอ ผู้การและรองผู้การไปรอบอกเออเฮ้ย มันเกี่ยวข้องกับตัวที่รับเงินมาหน่อๆไหมที่เชียงรายกับที่คูคต นะฮะรับไปเท่าไหร่ แปดสิบห้าจุดสอง ล้านใช่ไหมรวม หลังจากรับเงินแล้วบอกไปอำนวยการเลยสั่งการให้ผู้กำกับอนุมัติให้ประกันตัว เอาล่ะสิจุดนี้เนี่ยน่าคิดนะฮะว่าปกติถ้าคุณไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับการรับงงรับเงินอะไร การประกันตัวนะฮะปกติคดีซึ่งอุกชะกันสะเทือนขวัญมูลค่าความเสียหายจำนวนมากนะฮะแล้วพฤติการผู้เสียหายอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานลบ หรือแก้ไขข้อมูลในคอมพิวเตอร์เว็บพนันออนไลน์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ แต่การอนุมัติให้ประกันตัวนี่แปลก นะฮะต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าผู้การอนุมัติให้ประกันหรือผู้กำกับโดนบังคับให้เซ็นอนุมัติให้ประกันตัวเพราะปกติมันไม่น่าประกันได้ตรงนี้น่าคิด เอาละทีนี้หลังจากผู้เสียหายได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วชุดจับมีการนำส่งนะฮะกลับไปที่บ้านอย่าง happy ending นะครับ หลังจากนั้นก็มีการนำเงินไปมอบอีกหลายครั้งรวมเป็นเกือบห้าสิบล้าน นะฮะจนสุดท้ายผู้เสียหายทนไม่ไหวนำหลักฐานเข้าแจ้งความที่สภ.คูคตทีนี้ถ้าจะมามองดูว่าบอกเฮ้ยใส่ร้ายตำรวจไหม คุณเป็นผู้ต้องหาตำรวจเข้าไปขยายผลจับคุณไปใส่ร้ายผู้การไหมไปใส่ร้ายรองผู้การไหมไปใส่ร้ายชุดตำรวจที่เขาจับกุมไหมถ้าจะมามองดูนะฮะว่าในส่วนของการเข้าไปคุยที่ห้องผู้การว่าเออ มันอยู่ระหว่างการควบคุมตัว สองคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ นะฮะก็ถือว่าเขามีอำนาจในการที่เข้าไปพูดคุย ซึ่งบอกว่าเฮ้ยเขาคุยในนามส่วนตัวไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รู้ผู้การไม่เห็น ซึ่งปกติเทคนิคนะฮะ ผมว่าผู้การไม่อยู่ตรงนั้นหรอก เทคนิคของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะให้หมาให้แมวตำรวจเฮ้ยไปคุยไปล่าเหยื่อไว้ พอเกิดเรื่องปัญหามาไปรีดมาปั๊บบอกเฮ้ยเกม ชิ่งหนีฮะดีดออกให้หมาให้แมว รับเคราะห์ไป ตรงนี้มันเป็นเทคนิคเป็นสูตรเขาเลยนะฮะซึ่งตรงนี้ตัวนายวีระและนายพิสิทธิ์เนี่ยเข้าไป เคลียร์คดีต้องไปดูว่าไปเกี่ยวข้องไหม นะฮะตัวผู้การกับตำรวจนี่เชื่อมโยงกับนายวีระและนายพิสิทธิ์ขนาดไหนจุดที่น่าห่วงก็คือในการที่หลังจากรับเงิน หลังจากรับเงินมีการไปที่สภ.แสนสุขไปอำนวยการเองเลยไปรออยู่ที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุข นะฮะจุดนี้แหละเป็นจุดที่อาจจะเชื่อมโยงอำนวยความสะดวก นะฮะหรือเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการเรียกรับเงินในจุดนี้ตรงนี้น่าคิดนะฮะและโดยเฉพาะการอนุญาตให้ประกันตัวเป็นความผิดอุกฉกรรจ์ ความเสียหายจำนวนมาก นะฮะแล้วพฤติการคดีอาจจะยุ่งเหยิงพยานหลักฐานมีการซ่อนเร้นพยานเกิดขึ้นได้แต่ยังอนุญาตให้ประกันตัว จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ดึงผู้การนะฮะเข้าไปเกี่ยวข้องเคสนี้ก็ต้องมาดูนะฮะว่าการที่ผู้การจะรอดไม่รอด ตำรวจชุดจับจะรอดไม่รอดต้องดูนะฮะว่าพฤติการมันใกล้เคียงแล้วล่ะแต่ต้องไปดูว่าในส่วนของการสั่งการเช็คเบสโทรศัพท์ นะมีการโทรหานายวีระนายวิสิทธิ์ไหม นะฮะมีการคุยแชทคุยไลน์สั่งการหรือไม่นอกจากนั้นต้องไปดูเส้นทางการเงิน นะฮะว่าเงิน จำนวนแปดสิบห้าล้านเนี่ยมีการเข้าบัญชีเจ้าใหญ่นายกองหรือบรรดาขุนนายของเจ้าใหญ่นายกองไหม ถ้ามีการรับผลประโยชน์หรือเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินที่รีดเข้ามา ไม่รอดแน่นอนแต่มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์จะมาแฉช่วยอีกครั้งหนึ่งวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ